ผู้ชมครับสังเกตนะครับว่า คอกวัวตรงนี้นะผู้ชมครับ มันเหมือนจะเละแต่มันไม่เละนะ มันเหนียวนะตาเนาะสาเหตุเพราะว่าอะไรครับตา
สาเหตุอะไรเพราะว่ามันงัวมันหลายตัว
วัวมันหลายตัว
มันกินไปมันก็เหยียบอัดไปแน่น
มันก็ช่วยกันเหยียบ
อืม
อ๋อเป็นมัดๆเลยนะตาเนาะ
อืม
โอ้ผู้ชมสวยนะครับราคาสามหมื่นก็เอาไปต่อยอดได้เลยนะตาเนาะ
อืม
โอเคครับผู้ชมครับ
นี่ถ้าเอาไปขุนเฮ้ย
ไม่ต้องพูดเลยใช่ไหม
อืม
อืม สวัสดีครับผู้ชมวันนี้เราจะมาเยี่ยมชมคอกวัวบนบ้านของคุณตานะครับซึ่งมีความรักความผูกพันกับอาชีพเลี้ยงวัวนะครับแล้วก็มีเทคนิควิธีดีเกี่ยวกับการหาอาหารนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรครับวัวจำเจ้าของได้นะผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับสวัสดีครับคุณตา
ครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
ทับกระบือครับ
บ้านทับกระบือ ตำบล
ตำบลสำโรง
อำเภอ
อำเภอเมือง
จังหวัด
จังหวัดสุรินทร์ครับ
คุณตาชื่ออะไรครับ
ชื่อรวมครับ
ชื่อรวม
เออ
อ๋อคุณตารวมนะครับ
ใช่
คุณตามีเบอร์โทรไหมครับอืมคุณตาถือโรนะผู้ชมครับ
อืม
แป๊บหนึ่งนะผู้ชม แป๊บหนึ่งนะครับ เบอร์โทรของคุณตานะผู้ชมครับศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าแปด หกเจ็ดสองสองนะผู้ชมครับก็สามารถที่โทรมาสอบถามได้โดยตรงนะคุณตา
อ่า
โอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงทำความรู้จักกับวัวของคุณตาแต่ละตัวนะครับว่ามีลักษณะหน้าตายังไงแล้วก็ราคาเท่าไหร่ครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปชมครับ คุณตาทำอะไรอยู่ครับ
กำลังให้ย่างวัวครับ
โอ้ โอ้ผู้ชมครับมันวิ่งใส่แล้วผู้ชม
เออ
วัวที่ให้กินแค่หญ้าเนาะ
ให้กินแต่หญ้า
ฟางนะครับ
ฟางมั่งอะไรมั่ง
ฟางบ้างหัวอาหารนะครับ
เออ หัวอาหารไม่มีครับไม่ให้กินเลย
ทำไมครับตา ทำไมถึงไม่กินหัวอาหารนะครับ
เราไม่ไม่ลงทุนเยอะ
อ๋อเราไม่ลงทุนเยอะ
ต้องประหยัด ทุนเพราะว่าช่วงนี้
อ๋อ
มันหาเงินทองยาก
อืมเนี่ยผู้ชมครับอืมภูมิใจกับอาชีพนี้ไหมครับตา
เออ
ตาภูมิใจกับอาชีพนี้ไหมครับ
ทำมาได้ทำไอ้นี่ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว
อ๋อ
ทำอย่างนี้มันสบายใจอย่างหนึ่งเช้ามาก็เห็นเขา
ครับ อ๋อ
อะไรเงี้ย
นี่คือความสบายใจใช่ไหม
ความสบายใจ
เช้ามาก็เห็นเขา
ยังวัว อืม
โอ้เนี่ยผู้ชมครับโยนใส่อย่างนี้เลยครับตา
อืม
<laughs> แล้ววันหนึ่งให้กินกี่เวลาครับตา
ก็หมดรถเข็นตัวนี้แหละ
อ๋อหมดรถเข็นตัวนี้ใช่ไหมครับ
หมดรถเข็นเนี่ยนี่นี่ก็พอแล้วเดี๋ยวกลางคืนมาพอเย็นมาก็ให้กินฟาง
อ๋อตอนเย็นให้กินฟาง
เออ
โอเคครับผู้ชมครับ
ให้กินกลางคืน
วัว วัวไทยบ้านเนาะตาเนาะ
วัวไทยบ้านครับ
เลี้ยงง่ายนะตา
ง่าย
อืม โอ้ผู้ชมครับมันกินดีจริงๆเลยเนาะตา
อืม ได้เขาชอบไงยายเนี่ย
เขา
มันไม่แข็ง
เนี่ยผู้ชมครับวัวที่นี่ก็ให้กินแค่
หญ้า
หญ้ากับฟาง
ฟาง
แค่นั้นนะผู้ชมไม่ได้ให้กินอะไรมากมายเนาะ
หัวอาหารไม่มีอะไรไม่มี
อืมครับผมแต่ว่าเขาก็อ้วนสมบูรณ์เนาะตาเนาะ
อืม
สังเกตว่าวัวไทยบ้านมันจะ ท้องมันใหญ่จริงๆเนาะตาเนาะ
อืมมันมันเริ่มใหญ่แล้ว
อืม
ลูกมันนั่นแล้ว
ครับผมเนี่ยผู้ชมครับนี่ก็เป็นบรรยากาศคอกวัวบ้านๆเนาะ
เกี่ยว เกี่ยวข้าวเสร็จ
เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วทำไงครับตา
เกี่ยวข้าวเสร็จหมดนี่ก็คลอดละ
อ๋อ
เนี่ย
ครับผม
ปีใหม่หลังปีใหม่
แล้วมีคนมาซื้อถึงที่ไหมครับถ้าเราจะขายเนี่ย
มี
อ๋อมีคนมาถามเรื่อยๆใช่ไหมอ๋อ
มีมาเรื่อยๆ
โอเคครับผู้ชมครับ อันนี้คือวัวแม่พันธุ์ใช่ไหมครับตา
อืมแม่พันธุ์
แม่พันธุ์ตัวนี้ให้ลูกมาเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ
อืมเป็นสิงโตขาว
เป็นลูกของสิงโตขาวเพศผู้
อืม เนี่ยผู้
ตัวนี้กี่ปีแล้วครับนี่
ประมาณ เจ็ดเดือน
ประมาณเจ็ดเดือนนะผู้ชมครับเคยมีคนมาขอซื้อไหมครับตัวนี้
มี
ราคาเท่าไหร่ครับตาตอนนั้น
เขาให้สองหมื่นกว่าไม่ไม่ขาย
ให้สองหมื่นกว่าเนาะแต่ตอนนี้คุณตาคิดว่าคุณตาอยากจะขายราคาเท่าไหร่ครับตอนนี้
อืมไม่ขาย แต่คนบางคนเขาก็บอกให้เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
อ๋อคุณตาอยากจะขายไหม
ถ้าให้ราคานี้ก็ขาย
อ่าคุณตาคิดว่าเท่าไหร่ราคาในใจของคุณตาครับ
พวกไอ้ ไอ้เนี่ยมันไม่แข็งมันอ่อนมันนุ่ม
อันนี้ หญ้าพวกนี้เหรอครับ
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าหญ้าหัวไร่ปลายนาเนาะตา
หัวไร่ไปนา
อ๋อ
เรื่อยๆ
ครับผม
เห็นกังไงสวยก็ตัด
เห็นตรงไหนสวยก็ตัด
อืม
โอเคผู้ชมครับ อันนี้เป็นอาชีพได้ไหมครับตา เป็นอาชีพได้ไหมเลี้ยงวัวเนี่ย
ได้ครับถ้าเลี้ยงถ้าว่ามีแม่พันธุ์เยอะ
ทำไม อ๋อ คุณตาคิดว่าจะเลิกไหม
ๆไม่เลิกสู้สู้ไปเรื่อยก็ไม่รู้จะทำอะไรอย่างนี้สบายดี
ทำไมครับตา อ๋อ อย่างนี้สบายดี
อืม
อ๋อเคยมีท้องมีอะไรบ้างไหมครับ
ท้องหมดเลย ห้าตัวเนี่ย
อ๋อห้าตัวนี้ท้องหมดเลย
ท้องหมดเลยห้าตัวเนี่ย
อืม
ผมว่าสามหมื่น
สามหมื่นเนาะ
อืม
โอเคครับผู้ชมครับตัวนี้สามหมื่นนะผู้ชมครับวัวเจ็ดเดือน
สามหมื่น อืม
ลูกของสิงโตขาว
อืม
เดี๋ยวผมจะไปถ่ายด้านในให้ดูผู้ชมครับว่าแข้งขายังไงนะผู้ชมครับบริเวณด้านนู้นคือวัวสายพันธุ์อะไรครับตา
งัวเป็นงัว กระโดนแต่ผสม
วัวกระโดนโอ้ผู้ชมครับวัว
งัวกระโดน งัวกระโดนแต่ว่าผสม
เป็น
ผสมรามัน
เป็นวัวกระโดนผสมบรามันเนาะ
อ่า
คุณตามีวัวทั้งหมดกี่ตัวครับนี่
เก้าตัว
เก้าตัว
เออ
นี่เป็นวัวกระโดนผสมบรามันโอ้ไอตัวนั้นท้องยังกระกบในตาเนาะ
อืม ไอ้ก็ผสมสิงโตขาว
อ๋อตัวไหนครับตา
นู่นน่ะตัวแดงนี่
อ๋อตัวแดงนั้นผสมสิงโตขาวนะผู้ชมครับ
นี่ลองผสมดูนะ
ครับผม อ่ะ
คนเหยียบได้
ตาครับเข้าไปได้ไหมครับนี่
ได้
อ๋อโอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปชมลูกของสิงโตขาวนะครับวัวเจ็ดเดือนราคาสามหมื่นบาทนะผู้ชมครับถ้าจ่ายเงินสามหมื่นบาทขนกลับได้เลยไหมตา
จับเลย
อ่าขนกลับเลยใช่ไหม
<laughs>
<laughs> เออผู้ชมครับขี้ที่นี่มันเหมือนจะแฉะแต่ไม่แฉะนะตาเนาะ
อืม
มันเหนียวใช่ไหมตา
มันเหนียว
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับตา
เพราะมันขี้มันเยอะ งัวมันเยอะมันหลายตัว
อ๋อมันเหมือนกับว่ามันช่วยกัน
เหยียบย่ำอับไปอับมาแน่น
อ๋อ โอ้โห ใช่เลยครับคุณตา
อืม
คือผู้ชมครับสังเกตนะครับว่า คอกวัวตรงนี้นะผู้ชมครับ มันเหมือนจะเละแต่มันไม่เละนะ มันเหนียวนะตาเนาะ
อืม
สาเหตุเพราะว่าอะไรครับตา
สาเหตุอะไรเพราะว่ามันงัวมันหลายตัว
วัวมันหลายตัว
มันกินไปมันก็เหยียบอัดไปแน่น
มันก็ช่วยกันเหยียบ
อืม
อ๋ออันนี้เป็นความคิดเราเองเลยใช่ไหม
ก็อย่างนี้แหละ
<laughs> ก็อย่างนี้แหละใช่
อืม
คุณตาเลี้ยงวัวมากี่ตัวแล้วครับนี่เอ้ยกี่ปีแล้วครับ
แต่เพิ่งมาเลี้ยง
เพิ่งมาเลี้ยง
ครับ
ทำไมถึงอยากจะเลี้ยงวัวครับตา
ก็ก็ไม่รู้จะทำอะไร
ไม่รู้จะทำอะไร
เออ ก็ต้องมาเลี้ยงงัว
อ๋อ ก็ต้องมาเลี้ยงวัวใช่ไหมครับคุณตาเป็นคนที่ไหนครับ
เออ ก็ เป็น ไปอยู่บ้านคนบ้านอื่นแต่มันไม่ได้เป็นอยู่นี่
อ๋อ <laughs> คนนั้นอื่นแต่ไม่ได้แฟนอยู่ที่นี่นะผู้ชมครับอันนั้นคือลูกของสิงโตขาวเนาะ
เออ เออ
โอ้ดูท้ายมันใหญ่เนาะตาเนาะ
เออ
คุณตาพาผมไปชมใกล้ๆหน่อยครับถ้างั้น
ก็มันตูดหมูเลย
เนี่ยผู้ชมครับตูดยังกับลูกหมูแล้วผู้ชมครับสูงประมาณเท่าไหร่ครับตานี่
ไม่สูงเท่าไหร่อ่ะ
ไม่สูงเท่าไหร่ใช่ไหม
เออมันเตี้ยหัวพันตัวนี้มันเตี้ยอยู่แล้ว
มัน อ๋อวัวพันธุ์นี้มันเตี้ยแต่ว่ามันได้ความหนาเนาะ
ได้ความหนาเนื้อตัวเนื้อเนื้อเยอะ
ความใหญ่ เนื้อเยอะเป็นมัดๆเลยนะตาเนาะ
อืม
โอ้ผู้ชมสวยนะครับราคาสามหมื่นก็เอาไปต่อยอดได้เลยนะตาเนาะ
อืม
โอเคครับผู้ชมครับ
นี่ถ้าเอาไปขุนเฮ้ย
ไม่ต้องพูดเลยใช่ไหม
อืม
อืมเนี่ยผู้ชมครับ อันนี้คือแม่ของเขาเลยใช่ไหม
แม่เขา
แม่ก็วัวไทยบ้านเลยเนาะ
อืม
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้ตามาเลี้ยงวัวครับ
ก็เห็นเขาเลี้ยงก็อยากจะเลี้ยงเขา
เห็นเขาเลี้ยงก็อยากจะเลี้ยงเหมือนเขา
อืม
อันนี้ลูกของอะไรครับตานี่
ลามัน
บรามัน
เออ
อันนี้ผสมหลอดหรือผสมตัวครับตา
ผสมหลอด
ผสมหลอดตื่นเลี้ยงวัวตั้งแต่กี่โมงครับ
โอ้ แต่ออกแต่เช้าเลยไปตัดหญ้า
อ๋อออกแต่เช้าไปตัดหญ้า
<laughs> ตัดทุกวันเลยก็ไปตัดมาแล้วก็ยังไม่หมดเลย
อ๋อโอ้ผู้ชมครับนู่นเต็มรถไถเลยผู้ชมครับแล้ววัวที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับตา
ให้กินพวกหญ้าพวกอะไรนี่แหละไม่นะเออหัวอาหารไม่ได้ให้กิน
ให้กินแค่หญ้า ไม่มีหัวอาหารอ๋อโอเคครับผู้ชมครับ
ไม่มี ไม่มีเจ้าจะกินหัวอาหารไม่มีอย่างนี้หรอ
เริ่มต้นคุณตาเลี้ยงวัวกี่ตัวครับนี่
มี มีแม่มันห้าตัว
มีมีแม่ห้าตัว
แม่ลูกมันห้าตัวก็ตายไปตัวหนึ่งเหลือเหลือเหลือสี่
อ๋อ อันนี้คือเลี้ยงได้เลี้ยงได้กี่ปีแล้วครับ
เพิ่งเลี้ยงได้สองปี
เพิ่งเลี้ยงได้สองปีโอ้เริ่ม
สองปี
เริ่มต้นคือวัวไทยบ้านเลยเคยคิดที่จะเลี้ยงพวกบรามันชาเล่ไหมครับ
อืม ก็กำลังกำลังขยายอยู่หาเอาเชื้ออยู่
กำลัง กำลังปรับเปลี่ยนสายพันธุ์ใช่ไหม
เออเนี่ยเนี่ยได้อย่าง
อ๋อก็คือตอนนี้คุณตามีวัวไทยบ้านใช่ไหม
เรา เออ
แล้วก็ใส่พวกบรามันชาเล่ไปอ๋ออันนี้เขาเรียกว่าวิธีการปรับปรุงสายพันธุ์เนาะ
เออเรา เออ
โอเคครับผู้ชมครับนี่ก็เป็นบรรยากาศคอกวัวบ้านๆนะผู้ชมครับมีแต่วัวไทยบ้านเลยเนาะ
อืม
วัวไทยบ้านเลี้ยงง่ายไหมตา
ง่าย เลี้ยงง่ายกับพวกงัวนั่นเขามันไม่ต้องเราไม่ต้องใช้ อะไรมาก
อืม ตาครับคอกนี้สร้างหมดเท่าไหร่ครับตา
รวมๆแล้วมันก็เกือบหมื่นแล้วเนาะหลังกระทงหลังกระสี
อ๋อหนึ่งแค่หนึ่งบาทหนึ่งหมื่นบาทใช่ไหม
ไม้พาด้วย อ่าหนึ่งหมื่นบาท
ขังวัวได้กี่ตัวครับตา
ขังได้เป็นสิบ
ขังได้เป็นสิบใช่ไหมอืม
ขึ้นไป งัวมันไม่ค่อยถูกกันก็ปล่อยรวมได้ทำให้รวมกันได้แล้ว
อ๋อ
ไม่ค่อยถูกกันนะเมื่อก่อน
ครับผม
เออแบบว่างัวมันมาต่างคนตัวหนึ่งมางี้ตัวหนึ่งก็มาจับรวมรวมกัน
ครับ ตอนนี้มันถูกกันแล้วใช่ไหม
มันถูกกันหมดแล้วมันอยู่กิน
อ๋ออยู่ด้วยกันได้แล้ว
อยู่กินรวมกันได้แล้ว
โอเคท่านผู้ชมครับอยู่กินชั้นสามีได้แล้วท่านผู้ชมครับ คุณตาครับถ้าเกิดวัวไม่สบายคุณตามีวิธีการสังเกตไหมครับ
ก็ต้องดูเขาบางทีมันมีอาการไอมันเหมือนคนเรานี่แหละ
อ๋อ
มันไอเหมือนคนเราเราก็ต้องคอยลุกดูแลเขา
ครับผมถ้าเกิดว่าวัว
หายาให้เขากิน
ถ้าเกิดว่าวัวไม่สบายคุณตาสามารถที่จะรักษาได้เบื้องต้นได้ไหมครับ
ได้
อย่างเช่นมีอาการยังไงบ้างครับตา
เป็นพงเป็นแผลอะไรเราก็ต้องหายาใส่เขา
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเวลานั่นมาปุ๊บพอไอมาเราก็หายาให้เขากิน
ครับผม ครับผม คุณตาครับถ้าเกิดวัวท้องผูกนี่คุณตามีวิธีการดูไหมท้องอืดอ่ะ
ของอื่นมันไม่ค่อยไม่ค่อยเห็น
ไม่ค่อยเห็นใช่ไหมครับอืมโอเคครับ
ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเป็น ข้างนอกเราให้อาหารสมบูรณ์ดี
อ๋อ
อืม
โอเคครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้คุณตาทิ้งท้ายถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเราต้องทำไงบ้างถึงจะมีความสุขแบบนี้ครับ
ต้องค่อยดูแลเขา ทิ้งไม่ได้
ครับผม อ๋อ
ทิ้งไปเขาก็อดเลย
อ๋อ
ร้อง
ครับผม
เห็นของก็ร้องแล้ว
อ๋อ
ได้ยินเสียงรถเครื่องโอ้ตอนรับมัน มันคนเหมือนกันเนี่ย
อ๋อ
ร้องเลย
จริงเหรอครับ
ร้องเลย
อ๋อถ้ายินเสียงมอไซค์เราใช่ไหม
มอเตอร์ไซค์รถไถมาแล้วร้องแล้ว
ร้องนี่คือร้องหิวใช่ไหม
อืมลองเรียกลองเรียกเจ้าของแล้ว
อ๋อ อ๋อครับผม
เขาก็เหมือน คนเรานี่แหละ
ครับผม
เขา
อืม
เขาเห็นเจ้าของเขาเขาจำของเขาได้
อืมใช่ครับคุณตา
อืมเรียกลองหา
ครับผม
ให้เขากิน
ครับผม
เขาก็มัน
เขาจำเราได้เนาะ
อืม
โอเคครับผู้ชมสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมนะครับเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
อืม